ว้าวสะพานไม้แกดำแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอแกดำนะโอ้แห่งใหม่พนักแห่งตะโดนโดนเราละพี่น้องคะสะพานไม้แกดำอันนี้อายุกว่า100 ปีแล้วนะคะ รวมกับอายุอี8นี้ก็เป็น 3,000 ปีพอดีค่ะสะพานไม้แกดำ ไอ้แยมจะได้ดอกบัวลูกทีไผ่โชค วันนี้พากระเทยแก่มาเที่ยวสะพานไม้นะคะ ทุกคน เดินค่ะกระเทยแก่ ดูท้องฟ้านะคะตกเป็นวัดฝั่งนี้ฝนจะตกแล้วนะคะแล้วก็เลยมานะคะทุกคน สวยมาก เอาดอกบัวหน่อยสิ เร็วๆกูจะเอาลง สะเก็ดข่าว มึงลองทำทับอกมึงกันนะ ทำลาย สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ ดูหน้ามันไว้นะคะชาวอำเภอแกดำ <laughs> ว่าเป็นดอกบัวเป็นพันดอกคุณจุนี่เป็นพันใบดอก เฮ้ยสิอยากตายถ้าถ่ายรูปอีพามึง
ถ่ายรูปบ้ามึงอยู่อัดคลิปยัง
ถ่ายรูปไว้ตายไปสิมีรูปติดหนาไฟเร็วๆดอกบัวคือกบถือโฮมหนีบอกมือ
ได้ไหม
เยี่ยมเยี่ยมหนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอกูตัวซื้อกูบริไทย
หนูเฮ็ดดีๆเอา
สวยมากทุกคนค่ะ